แปดสุพนัทจ่ายให้ธีรศักดิ์ได้ยิงแปดสิบจัดไปและนาทีเก้าสิบเสกสรรก็จัดให้จ่ายต่อธีรศักดิ์เก้า
ทำอะไรอ่ะ ฮะ ทำอะไร อืม ใครทำอะไรวะ พี่คุณเหรอพี่คุณตดแตก
ตาตัดเก
เหรอ อ่าอ่าอ่าทำดี
ยา
ๆเราไม่คุยกับย่าส้มแล้วเหรอ คืออะไร อืม มันเป็นหลุมเหรอ
ไอ้ มาจับหนูนะ
อย่าจับหนูนะ หนูเด้งเหรอ อย่าไปยุ่งของแม่เขา ปิดไว้ อย่ามาจับหนูนะ หนูเด้งเหรอ อย่าไปเล่นนะเดี๋ยวแสบตานะเอามาให้พ่อเลย เราไม่มีใครช่วยนะเวลาแสบตา ตีอย่างเดียว ทำอะไร ไม่ดื้อนะไม่ดื้อนะ เอานมมากินนอนไหมเอาเอานมไปกินนมนอนข้างๆพี่คุณไป นมไหนนมอยู่ไหน ไปขึ้นไปกินนมนอนข้างๆพี่คุณนี่แหละไป เร็ว ดู ให้พี่คุณกล่อมเลย ให้พี่คุณนอนเลยไหม เออนอนเล่นกับพี่คุณเลย พี่เจ้าคุณนอนหลับแล้วน่ะ เออเจ้าคุณน้องให้ น้องให้อ่านนิทานให้ฟังหน่อย เจ้าคุณ อ่านนิทานให้น้องฟังหน่อยครับ
มากอดกัน
เออ เนี่ยน้องเจียมเจียมอ่ะน้องจะฟังนิทานอ่ะ กาลครั้งหนึ่งนานนาน นานจะลืมไปแล้ว อ่ะอ่านให้น้องฟังดิ เขาก็อุตส่าห์รอฟัง ยังไม่จุ๊บปากเลยยังไม่จุ๊บปากพี่คุณเลย
อ้วน อ้วน หลบ
ไปไหนหันหลังลงดีๆร่วงนะ มีใครช่วยนะ ซ้ำอย่างเดียว ไม่ได้นี่เดี๋ยวแสบตา ลุกดิกลุกดิกอ่ะ อ่ะ บ๊ายบายกล้องนี้บอกนอนแล้ว good night good night ยังไง good night โอ้โห good night กล้องพ่อเนี่ย
เรียนอัน
อ่ะพ่อเล่นอันนี้จะบอก good night ก่อนบ๊ายบายกล้องพ่อก่อน
กุนนาย
good night บ๊ายบายกล้องด้วยนี่
บายบาย
จงจูบ นี่ยิ้มหวานให้กล้องยิ้มหวานนี่
อีก่อน
นี่ยิ้มหวานให้กล้องพ่อก่อนพ่อจะได้เล่นโอเค น่ารัก บ๊ายบาย บ๊ายบายกะ mini heart หนึ่งหนึ่งอันขอ mini heart หนึ่งอัน ให้ใคร mini heart ให้ใครให้พ่อหรือให้เจ้าคุณ
ให้เจ้าคุณ
เออให้เจ้าคุณอาทำ mini heart ให้เจ้าคุณไป
ให้กอง
เออให้กล้องเอามาดิ ขอ mini heart หนึ่งอันค่ะ <laughs> นั่นให้เจ้าคุณแล้วให้กล้องนี่ดิ เนี่ยให้พ่อเนี่ยกล้องพ่อเนี่ย โอเค mini heart หนึ่งอัน น่ารักที่สุดเลย
ไปเล่นอันนี
โอเคโอ้ เคได้อันนี้